มันมืดแล้ว อ้า มันไง อ้า ออกไป ว้ายตายแน่กูตายเลยตายตายตายยอมตายแล้ว โอ้ยโอ้ยอย่ายิง อย่ายิง ออกไป ไปทางไหน ไปทางไหนก็ตาย ที่นอน ว้า โซย องอาเซโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft เยอะ กันอีกแล้ว อ่าโอ้โอ้ ไม่ได้เจอกันนานเลยสินะ ฮะเหนื่อยใจ เราไปลงถ้ำกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ลงถ้ำหลายปีแล้วเพราะว่ากลัวนั่นเองนะไม่ชอบลงถ้ำเอาเลย กลัวพูดตรงนี้ว่ากลัว กลัวการลงถ้ำนะทุกคน เออเพราะว่าเราลงไปเราก็จะตายไง เราก็จะตายไง ตัวอยากรู้จักไหม โหแต่ถ่านเยอะมาก ลงไงอ่ะ อุ้ย ทุกคนเราเจอเหล็กอุ้ย เฮ้ยเราไปลงทางนู้นแล้วเราก็หลุดขุดขุดลงไปดีกว่า เราก็ขุดขุดขุดลงไป นั่นเลยนะ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เราก็ขุดลงไปว้าย <laughs> อ่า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  อะไรกันเนี่ย ดีนะไม่ตาย โอ้ ตายแล้ว ขึ้นได้ไง แล้วเหล็กอยู่บนนู้น ก็คิดว่าโอ๊ย โอ๊ยไม่จะมืดเนาะ ตายอ่ะ ขอให้ได้กันเลยกลับไปก็เรื่องดีวะ อะไรเนี่ย ว้า กด อย่าเพิ่งโผล่มานะ ตัวในโผล่มาในฉันยิงเลยฉันไม่มีลูกธนู ฉันไม่มีธนู ฉันฆ่าแกแน่ ถ้าแกยังอยากอยู่ในโลกใบนี้ต่อไปแกห้ามออกมาเด็ดขาดนะเจ้าผี ใจไหม ไป ขุดต่อไปเออ มันมืดแล้ว อ้า มันไง อ้าออกไป ทุกคนว้ายตายแน่กูตายเลยตายตายตายยอมตายแล้ว โอ้ยโอ้ยอย่ายิง อย่ายิงไปไป ไปทางไหน ไปทางไหนก็ตาย ออกไป ที่นอน ว้า ตุย ตุยไปแล้ว <laughs> อะไรกันเนี่ย เหนื่อย บอกแล้วไม่ชอบลงท่ามาอย่างนี้ ทำไมไม่เอาเตียงนอนไปอ่ะ นอนไม่ได้หรอกเมื่อกี้ตายอยู่ดี ทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะ ตายไปให้หมด โอ้โห โอ้ย น่ะน่ะอืมออกไปว้ายมันหลายโต ไป ไม่พังแล้ว มันไม่มีของ โอ้ย มีหินไหม ข้าวใหม่ก็ ไม่มีเนื้อปกติแล้วว่ะ อะ กินได้เหรอ ไม่ติดเชื้อเหรอ เขาทำไม้เขาทำไงอะ ไป ไปสิ ฮะ ชอบนักใช่ไหม อยู่กันดีๆไม่ได้ ต้องให้ลงมือลงมือนะ มาทุกคนลงไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราครั้งนี้เราจะเซฟให้ได้มากที่สุดเพราะเราไม่อยากตุย เราไม่มีอาหาร กดลงไป ลงไป จึบ จึบ ว้าย อีกแล้ว ดูดิทุกคนมันฆ่าเรา ของเรา เหล็กเหรอไม่ใช่ มันมาแล้วทุกคน อ่า มาสิว่าคิปเปอร์ ว้า อยู่ไหนอะ เออ ทำไงอะ มันหายไปไหนอะ ว้าย เหลือครึ่งใจ เกือบตาย ฉันฆ่าแกไม่ได้ซอมบี้ โอ๊ยไม่เอาแล้วกลับบ้าน กลับไงอะ <laughs> กลับไงอะ ชึบ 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 ชึบเฟือง อะ เฟืองหินที่หายเลย ถึงแล้ว ขึ้นไป หาทำอะไรกินอร่อยอร่อยบนบ้าน ถึงแล้วพอแล้ว ใจเหลือสองดวงอะทุกคนคิดดูดิ เออ แต่จางหิว เราสามารถกินโพเทโต้สดๆเลยได้ไหม กินได้เลย นี่ไง แล้วก็เนื้อ โอเคพอแล้วแหละ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาเป็นเพียงเอ้ยไปเพียงแค่นี้แหละทุกคนนะโอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะวันนี้ก็ลาไปก่อนทุกคน อี พี นี้ไม่มีอะไรหรอกเออมาเล่นเฉยๆบ๊ายบายยูฮู